พี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไป พี่น้องป้องบก ปานนี้ยายบลจะมาฮอดไสอยู่ ออกจากบ้านตั้งแต่ 8 โมง ณ ตอนนี้
อยู่บ้านเพิ่ม
ยังอยู่บ้านเพิ่มสีชมพู มันบ่เป็นจังหวะสีชมพูจังหวะ ออกมานั่งถ่า จนว่าตายแห้งตายเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องป้องปายจ๋า ละเบิ่ง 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 อำเภอสีชมพูปะนะ มันบ่เป็นจังหวะสีชมพูจังหวะ เพิ่นว่าตั๊ว นั่งถ่ารถอุดร นั่งถ่ารถ นั่งถ่ารถอุดรชุมแพพะนะ ตั้งแต่ 8 โมง 9 โมง จนว่าบ่าย สิบ่ายโมงพะนะ เสียงว่าบ่ายโมงรถจังสิมาฮอดนี่ว่าซั่นพี่น้อง ยายบลกับเพื่อนก็เลยว่ากินน้ำ กินน้ำแล้วก็แล้ว กินถั่วต้มแล้วก็แล้ว กินไอศกรีมไอติมแล้วก็แล้ว โอ้ตาย นั่งถ่าจนสายแต่อ้ายบ่มีวี่แวว ดอกน้องให้มานั่งแก้ว ถ่าแล้วก็บ่เห็นมา คือเขาว่าล่ะ อันร้อยวันพันปีเนาะ ก็บ่มา ก็บ่มานี่จักเทื่อเนาะ สากมาดู จะแม่นเป็นความทรงจำเด้อบัด <laughs> แล้วเบิ่งเพื่อนมานั่งนำจนว่าหน้าแห้งหน้าเหี่ยวเบิดแล้ว <laughs> พี่น้อง ไปไปไป เดินทางกลับบ้าน ให้เพื่อนหนีเมือบ้านก่อน